สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel อีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กอยบ้านนาสิพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงค่ะก็ได้ยินว่าพ่อแดงนี่เพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝันเห็นพระฝันเห็นหลวงพ่อเนาะค่ะเนาะมาบอกเลขนำมาบอกเลขฮอดบ้านเลยค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของพ่อแดงสิเป็นจั่งใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกัน กับพ่อแดงเนาะค่ะเนาะให้พ่อแดงเพิ่นเว้าเรื่องราวให้เราฟังว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะพร้อมกับตัวเลขเนาะค่ะเนาะว่าพ่อแดงสิได้เลขตัวดีตัวเด็ดมาฝากท่านผู้ชมตัวใดเนาะค่ะเนาะสิเป็นเลขตัวใดค่ะตอนนี้กอยบ้านนาก็มาหาพ่อแดงอยู่บ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมไปค่ะไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อแดงพร้อมๆกันค่ะ
ท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงเนาะครับความเคลื่อนไหวของเทวดามาหาอยู่บ่ครับ
บ่ครับ
บ่ฝันเกี่ยวเลยบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้ยเลขว่าหันกัแต้มเดียวเนาะเก้าสอง
ครับ
เทวดามาบอกเก้าสองแต่เลขออกเก้าหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอ้ออกหนึ่งเก้าเพิ่นมาเข้าฝันอีกอยู่บ่ครับ
บ่ครับ
หายไปเลย
ครับ
โอ้ยผิดพลาดแต้มเดียวเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่เสียดาย
ครับผม
หลานน้อยเป็นจังไดล่ะครับพ่อแดง
หลานน้อยก็บ่ทันได้บอกครับ
หลานน้อยก็บ่ได้บอกเลขเลย
ครับ
อืมครับครับอันพ่อแดงฝันดีอยู่บ่ครับ
ฝัน อั่น เพิ่น อั่น ไปกองบวชเพิ่น เพิ่นเอาเงินให้ผมสี่สิบสองบาท
แม่นไผเอาให้สี่สิบสองบาท
อั่น พระนั่นล่ะครับ เพิ่นเอาเงินให้ผมสี่สิบสองบาท
แม่นฝันหรือเรื่องจริงนี่
ฝันครับ
โอ้ฝัน
ครับ
พระเอาเงินให้สี่สิบสองบาท
ครับผม
ครับจั่งไดต่อบาทนี่ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ว่า เอาไปถ้าซื้อกินเด้อเพิ่นว่า ผมก็เลยใส่กระเป๋าไว้
ครับ
เงินสี่สิบสองบาท
ครับ
จั่งว่าผมว่า โอ้ คือให้น้อยแท้ผมว่า
<laughs> ครับ
คือบ่ให้มาตัวงามแหน่ว่าซั้น งวดว่างหั้นติมันพลาดแต้มเดียวก็ยังว่า
ครับ
เพิ่นก็ไปเลยบาด บ่มาใกล้ผมเลยบาด
อิหยังล่ะครับ
อั่น
พระบ่
พระนั่นล่ะครับ ให้สี่สิบสองบาทเพิ่นก็ไปเลยนะครับ เพิ่นก็สิไปอยู่วัดบาด
หายไปเลย
ครับ
แม่นหายไปหรือย่างไป
หายไปเลยนะครับ
หายไปเลย
ครับ
โอ้อันพระนี่อยู่วัดนี่รู้จักกันบ่หรือบ่รู้จัก
ผมก็ อั่น รู้จักเพิ่นอยู่ครับ
รู้จักเพิ่นอยู่บ่ครับ
ครับ
เพิ่นอายุจักปีล่ะครับกะว่า
อายุเพิ่นน่ะบ่
ครับ
เดี๋ยวว่างั้นสามสิบกว่านี่แล้วครับ
สามสิบกว่าแต่กว่านี่บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ครับผมครับผมโอ้เพิ่นเอาเงินมาให้
ครับ กับคนบ้านผมนะครับ
บ่ครับโอ้ครับคนบ้านเดียวกัน
บวชนะ ครับ
อืมครับครับครับ
เพิ่นมาเอาเงินให้สี่สิบสองบาท เมื่อกันเด้อสิเมื่ออยู่วัด
ครับ
เพิ่นก็เลยไปเลยครับ
หายแวบไปเลย
ครับ
ไปงานกองบวชเห็นหยังแหน่บัดนี้ครับไปกองบวช
กองบวชก็เห็นแตะพระเพิ่นกับเอาอันของกินมานะครับ
อืมเอาของกินมาให้ได้กินอยู่บ่ล่ะครับบัดนี้ได้กิน
ได้กินอยู่ครับ
อืมครับได้กินอยู่เนาะ
ครับผม
ครับอิหยังอีกครับบัดนี้ครับพ่อแดง
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า โอ้อาตมาฮอดสิเห็นอันโยมแดงนี่แล้วว่าซั่น
ครับ
เอามาหาเทื่อเดียวนี่เด้อว่าซั่นสิบ่ได้มาอีกเด้ว่าซั่นทราบสิได้สิกเพิ่นมา
มาหาเทื่อเดียวเท่านั้น
ครับผม
มาหาเทื่อเดียวก็เอาเงินให้สี่สิบสองบาททันที
ครับผม
โอ้พ่อแดงอันมักเลขตัวใดบาทนี่ครับพ่อแดง
ผมก็มักนำเพิ่นพี่ล่ะครับ
มักตัวใดครับ
สี่สิบสองครับ
มักสี่สอง
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาเงินให้สี่สิบสองบาทเนาะ
ครับ
ครับแล้วเลขสามตัวล่ะครับพ่อแดงบาทนี้ตัวใดเนาะเอาไปฝาก เอฟ ซี เบิ่งครับ
สามตัวแม่นบ่
ครับ
จังว่าอันผมมักอันเลขแปดพุ่นแหล้ว
เลขแปด
ครับ
เอาเลขแปดมาแต่ไสล่ะครับพ่อแดง
อัน ผมย่างไปนำหนทางนะเก็บเงินได้แปดบาท
ย่างไปอีก
ครับ
อันนี้เรื่องจริงหรือฝัน
เรื่องจริงครับนี่ตัวตัวจริงเลยล่ะครับ
ตอนนี้ตัวจริงบ่ครับ
ครับ ผมเก็บเอาอยู่อัน
อยู่ไส
หนทางนี่ครับ
ทางแถวไหนแกไหนแกของขยะหรือแกเสาไฟ
พุ่นนะครับ อยู่ซื้อเสาไฟฟ้าต้นนี่
อ๋อแถวแถวร้านค้านั่นบ่
ครับ
โอ้ครับครับครับ
ผมก็ได้เก็บเอาเงินแปดบาท
อืมเก็บเงินแปดบาทเลยสิเอาแปดใส่
ครับ
เอาแปดใส่หน้าหรือแปด
ตัวนี้ผมอ่าอยากให้ว่าเอาใส่หน้าก่อนแล้ว
ใส่หน้าก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเอาก็บ่เป็นหยังครับคันถามมักตรงๆนี่คือสี่สอง
ครับผม
คันถามมักสามตัวเอาแปดจับใส่
ครับ
ครับผมโอ้ครับเนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็เป็นตัวเลขที่สวยงามอีก
ครับ
ชุดหนึ่งครับจังไดอีกครับบาทนี้พ่อแดง
บัดนี้อู้ผมมาเก็บเงินมาไหลก็บ่ดีใจปานใดแหล้ว อัน
เป็นหยังคือสิบ่ดีใจบาทนี้ครับ
มาได้เงินเฮียนี่แหล้ว
เอ้าครับผม
จังไดว่า อัน เขาว่าได้เก็บเงินบ้านนั่นกระพึกบ่เขาว่า บ้านแบบว่าเขาย้ายไปน้ำศพนะครับ
โอ้กะละกะละกะละพึกกะละพึก
ครับ
ครับจังไดครับบาดนี้
มันย้ายอยู่น้ำมูลทางนะ
โอ้เงิน
ผม เก็บเอาน้ำมูลทางย่างมาหอดประตูบ้านที
ครับ
เงินแปดบาท
เงินกะละพึกนั่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
ก็เลยใจบ่ดีเลย
ครับ
<laughs> โอ้
ด้วยใจบดี
ย้านย้านบ่ครับพ่อแดง
ผมกับบ่ย่านไปไหนหรอกครับ อันเขาบอกว่าเก็บเอาเงินกระพึกมันบ่ดีเด้
บ่ครับ
จังว่าผมอันใจแน่บ่อยากเอาแน่แล้วไปมาผมก็เอาไปซื้อกินเบิดแล้ว
ซื้อกินทันทีเลย
ครับ
<laughs> เงินแปดบาทซื้อหยังล่ะพ่อแดงครับขอโทษ
ซื้อลูกอมครับ
โอ้โอ้จะได้ลูกอมเนาะ
ครับ
โอ้แน่นอนเนาะโอ้แน่นอนนี่ความจริงเนาะ
ครับ
สิเอาสปอนเซอร์เอ็มร้อยก็บ่ได้เด้เนาะ
บ่ครับ
เพราะว่าแปดบาทเนี่ยต้องได้เฉพาะลูกอมเท่านั้นกับขนมห่อละห้า
ครับ ครับ
ครับผมจังได๋อีกครับบาทนี้
มาพอเฒ่าก็ไม่เฒ่า
ครับ
มาหา
ครับ
อันมาเฮ็ดหยังแบบตึงๆเต่งๆอยู่เทิงเฮือนนี่ล่ะครับ ผมก็ถึงใจบ่ดีเนี่ย แบบว่าอันมาแบบไรน้อว่าผมว่าน้อถามพ่อว่าซั่นผมเด้อเราบอกผมเนาะ
ครับ
หลวงปู่คูณอยู่หัวพนอนมึงเด้อ
ครับ
มีหลวงปู่คูณอีดีองค์หนึ่งอยู่หั่น
อยู่อยู่ของบ้านนอนน่ะบ่ครับ
ครับ อยู่เทิงเฮือน
ครับ
โอ้เพิ่นไปเสื่องไว้แต่ยามใดผมก็ว่าจังซั่น
พ่อตายไปแล้วบ่ครับนี่หรือยังมีชีวิต
พอตายแล้ว
โอ้มาหา
อันเพิ่นมาบอกความฝันนะว่าพาอยู่เทิงหัวพนอนมึงเด้อ
ครับ
หลวงปู่คูณเอา
หลวงปู่คูณ
ครับ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่
ครับ
ครับผม
ก็มีเท่านั้นนะครับ อาจารย์
บ่ได้บอกเลขหยังเลย
บ่ครับ
โอ้ครับผมเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังซื่อๆ
ครับ
โอ้นี่เรื่องจริงไปเบิ่งก็มีอีหลี
ครับผม
โอ้ครับผมครับผมสาธุสาธุเนาะครับหลวงปู่คูณคุ้มครองลูกหลานซอยเหลือลูกหลานให้พ้นความทุกข์ยากให้เจริญรุ่งเรืองมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อเนาะครับ
ครับผม
สาธุสาธุครับพ่อแดงมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
ผมมีครับ
มีซ้ำนี่
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะพ่อแดงเพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อนำมาบอกเลขฮอดเฮือนค่ะท่านผู้ชม เลขสามตัวเนาะค่ะเนาะแปดสี่สอง แปดสี่สองเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้กอยบันหน้า Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องกอยบ้านนา Channel นำแน่เด้อค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮงๆรวยๆเนาะค่ะเนาะโชคหมานนำกันในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ